ถนนทรุดตัวหน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาล ความเป็นจริงที่คุณคงยังไม่รู้ วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันสำคัญสำหรับโรงพยาบาลวชิรพยาบาล เพราะเป็นวันแรกที่เปิดให้บริการ OPD เต็มรูปแบบหลังเหตุถนนทรุดตัวด้วยการรับผู้ป่วยนอกถึง หนึ่งพันห้าร้อย คนแต่คุณรู้หรือไม่ว่าด้านหลังของการเปิดให้บริการนี้ยังมีเรื่องราวและข้อมูลที่น่าสนใจอีกมากมายที่คุณอาจยังไม่ได้ยิน เช่นแผนการซ่อมแซมถนนที่อาจเปลี่ยนแปลงการเดินทางของคุณและปัญหาที่ยังคงครอบงำพื้นที่แต่ทำไมถนนสามเสนยังคงเปิดให้สัญจรตามปกติได้ นายเทียนชัยวงศ์สุวรรณผู้อำนวยการเขตดุสิตเผยเปิดว่าโรงพยาบาลวชิรพยาบาลได้ร่วมมือกับสน.สามเสนและภาคีต่างๆในการจัดการจราจรโดยใช้ถนนสังคโลกเป็นหลักสำหรับการเข้าถึงโรงพยาบาลแม้ว่าจะมีปัญหาเล็กน้อยจากมอเตอร์ไซค์ที่จอดกีดขวางแต่โดยรวมแล้วการจราจรไปด้วยความราบรื่นและนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของคนไม่ได้รู้ว่าทำไมถนนสามเสนจึงยังคงเปิดให้สัญจรตามปกติได้คำตอบอยู่ที่แผนการซ่อมแซมที่รฟม.กำลังดำเนินการอย่างรวดเร็ว นายกาจผจญอุดมธรรมภักดีผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยรฟม.เปิดเผยว่ารฟม.ได้เริ่มทำงานเมื่อวานนี้โดยเริ่มจากการระดมเทกระสอบทรายลงไปและต่อด้วยการเทคอนกรีตเพื่อปิดช่องว่างทั้งหมดซึ่งคอนกรีตต้องมีเวลาให้เซตตัวก่อนจะเทเป็นชั้นถัดไปและนี่คือส่วนที่น่าสนใจว่าทำไมการซ่อมแซมถนนนี้จึงสามารถเสร็จสิ้นได้ภายในเวลาสั้นๆคำตอบคือรฟม.และผู้รับจ้างจะระดมถมทรายประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน คิวใช้เวลาเพียง ห้าถึงเจ็ด วันเท่านั้นและหลังจากนั้นจะเป็นเนื้องานทำผิวถนนต่อในช่วง สองถึงสาม วันสุดท้าย แต่คุณเคยคิดว่าปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้างที่อาจทำให้แผนการซ่อมแซมนี้ล้มเหลว คำตอบคือฝนตกต่อเนื่องแต่รฟม.ได้เตรียมพร้อมด้วยการหารือกับสำนักงานเขตและสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครเพื่อเตรียมเครื่องสูบน้ำ และระบายน้ำออกจากพื้นที่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์อนุแสงจิตสมเกษม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิรพยาบาลเผยเปิดว่าโรงพยาบาลได้รับผู้ป่วยนอก หนึ่งพันห้าร้อย คนและเปิดให้บริการผู้ป่วยในเต็มที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ เตียงรวมถึงบริการผู้ป่วยฉุกเฉินที่เริ่มทยอยรับคนไข้ในพื้นที่สี่เขตโดยรอบและนี่คือสิ่งที่คุณคงต้องการรู้ว่าทำไมโรงพยาบาลจึงขอให้ผู้ป่วยใช้รถสาธารณะคำตอบคือเพื่อลดการจราจรติดขัดในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมีการนัดหมายผู้ป่วยราว สามพัน ราย คุณคิดว่าแผนการซ่อมแซมถนนและการเปิดให้บริการโรงพยาบาลนี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่ ขอให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลย